หลอนอาคารหก
หมิว ทำไมโรงเรียนเราถึงต้องทำบุญที่อาคารหกทุกๆวันอังคารน่ะ เธอย้ายมาเรียนที่นี่ แต่ไม่รู้ประวัติโรงเรียนนี้เลยเหรอ เล่าให้ฟังหน่อยครับ ได้ แต่ไม่ใช่ตอนนี้
ยายไม้ยายหมิวก้มหน้าของพวกเธอ แล้วตั้งจิตตั้งใจเรียนซะเดี๋ยวนี้
เพราะเธอเลยเห็นไหม แฮ่ๆก็คนมันคาใจนี่นา
ยัง ยังอยากจะกินไม้บรรทัดหรือยังไง
ค่ะคุณครู